สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ ผมหมูมหาอึดฉายานี้ได้มาอย่างไรนะครับ ผมกับบรูซวิลลิสนะฮะที่ประกาศเลิกเล่นหนังแล้วนะครับ ในวัย หกสิบเจ็ด ปีนะฮะจากโรคอะเฟเซียนะครับผมหรือโรคการสูญเสียการสื่อความนะฮะเป็นโรคทางสมองนะครับผมนะนะ และวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงความประทับใจและความชอบนะฮะกับบรูซวิลลิส นากาโตมิพลาซ่าและ DieHard นะครับผมนะนะฮะเรามาดูซีนนี้กันเลยนะครับผม ซีนนี้นี่ครับ จากหนังเรื่อง DieHard นะครับผมตอนนั้นนะฮะ พ่อผมอะเช่าวิดีโอมาดูนะฮะแล้วผมก็ดูพร้อมกับพ่อเนี่ยตั้งแต่แรกเลยฮะเรื่อง DieHard เนี่ย แล้วซีนนี้เป็น ซีนที่ผมชอบแล้วก็จำได้อย่างดีเลยนะฮะเพราะว่าเป็นซีนที่บรูซวิลลิสเนี่ยฮะ กำลังกราดยิง <laughs> บนตึกนะครับผมเพื่อไล่ตัวประกันน่ะลงจากดาดฟ้าเพราะบนดาดฟ้านี้นะครับ มันมีระเบิดอยู่ แล้วมันจะมีฮอ เอฟ บี ไอ ด้วยฮะฮอ เอฟ บี ไอ เนี่ยบินวนอยู่ไล่ยิงจอห์นแมคเคนนี่ฮะที่เล่นโดยบรูซวิลลิสนี่ฮะบรูซวิลลิสนี่ก็ต้องเอาตัวรอด ต่างๆจากระเบิดจาก เอฟ บี ไอ ด้วยที่มองว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับผมตัวประกันพอลงมาเรียบร้อยนะฮะผมบรูซวิลลิสเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดนะครับผมมันจะระเบิดแล้วไง ก็เอาสายดับเพลิงนี่ฮะผูกกับตัวนะครับผม แล้วก็กระโดดตึกนะฮะลงมานะก่อนที่ระเบิดมันจะระเบิดขึ้นนะครับผมไม่งั้นเขาตายบนตึกนี้ฮะโดนไหม้เป็น ตอตอตะโกนะครับผม เนี่ยแล้วไอ้ตัวร้ายเนี่ยก็คือกลุ่มโจรก่อการร้ายนะครับผมนำโดยฮานกรูเบอร์นะครับผมมันก็พร้อมจะกดระเบิดทันทีนะครับผมแล้วการตัดต่อตอนตอนเนี้ยมันดูระทึกมากเลยดนตรีต่างๆนะฮะนี่ฮะ ประกอบกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินไปพอดีบนดาดฟ้านะครับผม ไอ้นี่ก็กำลังพูดกับตัวเองว่าวันนี้กูจะตายหรือเปล่าวะ <laughs> จอห์นแมคเคนเนี่ย พูดกับพูดกับตัวเองนะครับผมว่ากูจะรอดไหมเนี่ยฮะและฮานกรูเบอร์นี่ฮะมันกดนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหท่าโดดอย่างหล่อนะครับผม <laughs> นี่เป็นท่าโดดที่สมจริงนะท่าท่ากระโดดหนีตายนะครับผมไม่ใช่ท่ากระโดดแบบหล่อๆแบบพระเอกนะ นะแล้วทีนี้นะครับ นากาโตมิพลาซ่านี่ฮะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะ นะฮะจากหนังเรื่องนี้ครับผมปัจจุบันเนี่ยเป็น Fox Plaza นะเป็นที่ทำการของบริษัท Fox นะครับผมเป็น headquarter เลยสำนักงานใหญ่ที่ แอล เอ นะครับผม ในหนังเรื่องนี้นะครับ ที่มาถ่ายทำได้เนี่ยเพราะว่า เพิ่งเปิดใหม่ๆกำลังก่อสร้างยังไม่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยจัดเลยเอามาถ่ายหนังนะครับผมเนี่ยฮะ Fox Plaza นะครับผม ทีนี้ฮะเรามาเจาะ นากาโตมิพลาซ่ากันหน่อยนะครับผมอ่านะฮะ นากาโตมิพลาซ่านี้นะครับ มันสร้างโดยอันนี้ฮะโจทากากินะครับผมในหนังนะครับผมแล้วก็เปิดเรื่องเนี่ย ก็ไปที่ นากาโตมิทัน พระเอกก็พุ่งนะ นากาโตมิพลาซ่านะครับผมแล้วก็มีรถตำรวจอะไรเนี่ยเยอะแยะนะครับผมรายล้อมนากาโตมิไว้นะครับ นะเห็นไหมฮะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นยุคหนึ่งเก้าแปดแปดนะฮะช่วงคริสต์มาสอีฟนะครับผมนะนะหนังเรื่อง DieHard นี่นะครับ เป็นหนังคริสต์มาสเป็นหนังคริสต์มาสนะครับผมให้ความ สึกให้โทนเนี่ยเป็นหนังคริสต์มาสเลยแบบพวกอ่า Home Alone พวกนี้แหละแต่เป็นหนังแนวแอคชั่นนะครับผมมันมาก นี่ฮะ นากาโตมิ อยู่ใจกลางเมืองเลยครับผมตึกจะไม่สูงมากนะฮะที่ แอล เอ เพราะว่ามีแผ่นดินไหวนะครับผม แล้วก็มันก็มีผู้ก่อการร้ายเนี่ยจ้อง จะไปเอาพันธบัตรนะครับผม ในตึกนี่แหละ ของโจทากากิเนี่ยแล้วมันก็ไปบุกยึดตึกนะครับผมทำให้หนังเรื่องนี้นะครับ ชื่อ ไทยว่านรกระฟ้านะครับผมชื่อก็โคตรเท่เลยโอ้โหชื่อ อยากรู้นะฮะใครตั้งนะครับผมนรกระฟ้าเนี่ยผมชอบมากเลยอะชื่อคลาสสิกมากนะ ก็เหตุการณ์เนี่ย มันก็เกิดในช่วงที่ว่าเขามีการจัดงานคริสต์มาสไง นะครับผมกำลังสนุกรื่นเริงเลยไม่สนใจความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยต่างๆนะแล้วพวกก่อการร้ายเนี่ยก็บุกขึ้นไป ไปปล้นธนบัตร นะครับผม ปล้นความร่ำรวยของโจทากากินะฮะนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะครับผมโจทากา โจทากากิเนี่ย นักลงทุน แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็ ทางเมียจอห์นแมคเคนเนี่ยก็ทำงานที่ บริษัทนี้นะครับผมเป็นผู้จัดการใหญ่แล้วเหมือนกันนะฮะ นะครับผม แล้วในตึกเนี่ยมันก็จะมีของเก็บต่างๆของสะสมของโบราณนะพระเห็นไหมฮะพระพร้อมทั้งพันธบัตรนะครับผมแล้วนั่นแล้วในตู้เซฟอ่ะที่ไอ้แฮกเกอร์คนเนี้ย จะไปจ่อนะครับผมก็มีทรัพย์สมบัติอีกมากมายนะครับผม ที่รอให้กลุ่มโจรของฮานกูเบอร์นี่ฮะไปปล้นนะครับผมให้หมด เกลี้ยงเลยครับผม หนังเรื่องนี้นะครับ สมบูรณ์มากเลยเป็นหนังแอคชั่นที่สมบูรณ์แบบ สนุกเร้าใจ ให้ความบันเทิงกับคนดูได้อย่างเต็มที่นะฮะและการแสดงของแต่ละคนเนี่ยก็เป็นที่จดจำนะทั้ง ตัวโกงฝ่ายดีฝ่ายร้ายตำรวจ ที่เข้ามาขโมยซีนนะครับผมทุกตัว เป็นที่จดจำ กันหมดเลยนะหนังกำกับโดยอ่า จอห์นแมคเทอร์แนนนะครับผม นะฮะที่กำกับ Predator นะครับผมนั่นแหละครับมากำกับ แล้วก็โด่งดังเลยนะครับผม แล้วมีลูกเล่นต่างๆมากมายนะฮะ มีคนทรยศหักหลังกันก็มีนะครับผม ผมคิดว่านะ ใครดูช่องผมอะ ก็คงจะดูหนังเรื่องนี้กันหมดแล้วนะครับผม คงไม่พลาดนะครับผมนะนะ นี่นะฮะ DieHard นะครับ ก็เป็นที่ประทับใจนะครับผม ใครคิดถึงบรูซวิลลิสนะฮะ ที่เขาเลิกเล่นหนังไปแล้วเนี่ย ก็สามารถหาหนังเรื่อง DieHard นี่นะฮะ มาดูแก้ขัดแก้คิดถึงกันไปนานๆเลยนะครับผม เพราะว่าเรื่องนี้ดูซ้ำได้หลายรอบด้วยฮะ ดูรอบเดียวไม่พอนะครับผม <laughs> ผมเนี่ยดูหลายรอบนะฮะผม DieHard เนี่ย โอ้โห ถ้าถ้าเกิดตั้งแต่แบบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมว่ามีแบบ เยอะมากนะฮะ นับ นับไม่หวัดไม่ไหวนะครับผม นะ นะฮะ โอเคเลยครับผม นี่นะฮะ วันนี้ก็มารำลึกกับบรูซวิลลิส บรูซวิลลิสนะฮะ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ให้หายคิดถึงกันนะฮะ โอเคนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม และอย่าลืมนะครับ คุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ